เอาไปหมดแล้วก็สามใบเดี๋ยวใบ ไปหมดแล้วกันสามใบสามใบอ่าใช่ใช่ แม่สลัดใจซื้อให้มันแบ่งขายไว้ลอตเตอรี่
ลงไปเมื่อไหร่ลุงตั้ม
มีชุดให้แบ่งขายกัน
ยายถือให้หน่อย
อย่างนี้ก็ คำนวณใช่ไหมครับ ยังเอออย่างนี้ก็ไม่เจอมีคำนวณได้ไง
อ่านี่
แรกๆ
ซื้อเตรียมไป
เรียกพิมพ์ว่า
ไม่ได้เจอลุงเล้งมาตั้งสามเดือน
ขอให้โชค โชคดีทั้งครอบครัวรางวัลใหญ่ก็เข้า
จะไปพิมพ์ว่า
อ่าสวัสดีครับอ่าสบายดีสบายดีอ้าวมาทีหลังมาไม่ได้ซื้ออะไรมา
สวัสดีค่ะ
มาด้วยใจพอ มาแล้วบ้าง
สามเดือน
แล้วกัน หายหน้าหายหน้าไปซะนานเลย
ไม่เจอ ทำไมหนูไม่ได้เจอลุงเล้งสองเดือนทำไมลุงเล้งหน้าขาวจังเลย
เออแล้วกันโปโปแป้งวะโปแป้งวะ
<laughs>
อ้าวแม่อบเชยแม่สลัดได้ช่วยตำ
ลุงคะ อันนี้ของวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตัวล่างสุด
คืองวดนี้นะตำราเต็มนะศูนย์สามหกนะแล้วก็ในสองตัวนี้ระหว่างศูนย์กับสามแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นศูนย์ถ้าศูนย์มาศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะถ้าสามมาสามแปดสามเจ็ดสามสี่สามสองเท่านี้อย่าลืมสามหก
อ๋อค่ะ
ตอนนี้มันมันก็ไม่สามารถคำนวณได้ชุดสองชุดได้
อันนี้งวดที่ผ่านมาใช่ไหม
ไม่ผ่านมาย้อนย้อนหลังแล้วย้อนย้อนหลังวันที่แล้ว
เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ลงคลิปลุงสอง
นะแล้วครับ ไม่ไม่เป็นไร
สองเดือนแล้ว
ตั้มรู้ไหมว่าที่แล้วถูก
<laughs> เพิ่งมาทำบ้านเสร็จแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ดีแล้ว
สามตัวตรงของตั้มนะ มีในใจผม จริงๆ
อร่อยปะ
ฮะ
อร่อย
งวดที่แล้วตำราลุงก็เข้าแล้วครับ
มันก็เข้าแต่นี้เราเราเราจับจับไม่ถูกนะมันเข้าแต่มันจับไม่ถูกนะ มันมันกล่าวว่าศูนย์ก็ศูนย์ก็ห้ามาตัวใช่ไหมนะศูนย์ก็ห้ามา
เอาตัวเน้นเลยนะครับ
ตัวนี้ วันนี้ศูนย์ก็สามมาตัวตัวเดียวฟันธงน่าจะเป็นหมายหมายเลขศูนย์ นะก็อยู่ในตำรานะ
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ
เราก็เข้าเหมือนกันนะนะ อะไรของนี่อะไรมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เราเราเราเกรงแค่ว่ากะมันกะว่ามันจะเข้า
ได้
มันไม่ไม่เข้าที่
เต็มที่เหรอ โอเค
วันนี้มาสายหน่อย
แปด
ซักเสื้อซักผ้า
เลขแปด
เพิ่งออกมาวันนั้น
ออกมาเป็นวันจันทร์แต่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาไวหน่อยวันธรรมดาก็ออกสายหน่อย งานสร้างกุศลนะ อะไรทำให้อะไรก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ตำตำราเต็มทำได้แค่สามตัว
วันนี้นะครับ
ศูนย์ศูนย์สามหกตำราเต็มงวดนี้นะ
แปดเก้า
เป็นบางงวดบางงวดก็สี่ตัวบางงวดก็สามตัว
แปดหก โอเค
นะ ตำราเต็ม
เอาวันนี้ลุงทำไว้แล้วใช่ไหมครับ
หยิบมาหน่อยได้ไหม
ตามนั้นละ
ตำราเต็มตัว
เลขแปด
ตำราตำราเต็มสามตัวศูนย์
เอาตรงแปด
สามหก
จ้ะ
ระหว่างศูนย์กับสาม นะ แต่ความมั่นใจคิดว่าน่าจะเป็นหมายเลขศูนย์มานะ
วันนี้นะครับ
ตัวกระสุนก็อยู่ในแผงดูเอา อ่าแล้วก็ปฏิทิน
โอเค
ปฏิทินเตรียมมาให้
แต่ลุงน่ารักจังเลยเอาปฏิทินมาให้ด้วย
ได้ก็ได้เพราะว่ามัน
ก็ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีเวลาทำเลยครับ
อ๋อ